กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้นวันนี้ก็มีข่าวมานำเสนอกันไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับข่าวแรก Cody Rhodes พูดถึงแผน WrestleMania 41 ใน WrestleMania 40 นะครับต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นจุดสูงสุดในสายอาชีพของ Cody Rhodes เลยก็ว่าได้เพราะว่าทั้ง2คืนเนี่ยเขาได้สู้กับ The Rock และยังสามารถเอาชนะโรมันเรนเพื่อจบเรื่องราวของเขาได้จนกลายมาเป็นแชมป์โลกคนใหม่ครับแต่อีกไม่นานก็จะถึง WrestleMania 41 แล้วและ Cody Rhodes ก็ยังคงครองแชมป์ของเขาเอาไว้ได้จึงมีคำถามเกิดขึ้นว่า Cody Rhodes ในฐานะของแชมเปี้ยนเนี่ยจะสามารถทำให้ WrestleMania 41 ยิ่งใหญ่กว่า WrestleMania 40 ได้อย่างไร Cody Rhodes บอกว่ามันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นทุกปีเกี่ยวกับ WrestleMania เพราะว่าเป้าหมายของมันคือการทำให้ดีกว่าปีก่อนหน้าเสมอ WrestleMania เนี่ยเป็นเหมือนซูเปอร์โบว์ในกีฬาของเราเป็นทั้งการเริ่มต้นและการสิ้นสุดของ WWE มันคือทุกสิ่งทุกอย่าง WrestleMania 40 เราได้จบเรื่องราวแล้วแต่ใน WrestleMania 41 เราต้องทำให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมซึ่งสิ่งที่ผมบอกได้โดยไม่เปิดเผยอะไรมากนักก็คือผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน WrestleMania 41 จะไม่ตรงกับข่าวลือที่คุณได้ยินมามันจะคาดไม่ถึงและจะยิ่งใหญ่กว่า WrestleMania 40 อย่างแน่นอน 100% สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหลังจาก WrestleMania เนี่ยคุณจะตั้งคำถามว่าผมคู่ควรกับตำแหน่งแชมป์หรือไม่ผมจะสามารถนำพาสมาคมก้าวไปข้างหน้าได้ไหมหรือเป็นแค่ตัวสำรองอย่างที่เขาว่ากันทันทีที่ WrestleMania 40 จบลงเราได้ไปฝรั่งเศสจัดงาน Backlash และทำลายสถิติผู้เข้าชมจากนั้นเรายังทำลายสถิติการเข้าชมในสนามอื่นๆอีกมากมายจากตัวชี้วัดนี้คุณจะรู้สึกได้มันเหมือนกับการยืนยันว่าทีมของเราเนี่ยกำลังทำงานได้ดีผมกำลังทำหน้าที่ได้ดีในฐานะของแชมเปี้ยนตลอดปีนี้หลังจาก WrestleMania ไม่ได้มีสิ่งใดลดลงเลยทุกอย่างมีแต่ก้าวไปข้างหน้าและการจัดงานที่ลาสเวกัสอีกครั้งมันจะเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในเรื่องนี้นะครับความเห็นของผมเนี่ยขอแยกเป็น2อย่างเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของข่าวลือตอนนี้เนี่ยมีข่าวลือมาว่าคู่เอกใน WrestleMania 41 จะเป็นการเจอกันแบบ3เส้าครับ Cody Rhodes เนี่ยจะป้องกันแชมป์กับโรมันเรนแล้วก็ The Rock แบบ3เส้าโดยหลายๆคนเนี่ยคาดการณ์จากการที่Bloodline ยังคงตีกันอยู่การปรากฏตัวของ The Rock อย่างปริศนาใน Bad Blood รวมทั้งคำพูดและเรื่องราวที่เขาทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วยทำให้ข่าวลือว่าจะเจอกันของ The Rock กับ Cody Rhodes เนี่ยก็จะเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นไปอย่างที่ Cody Rhodes ให้สัมภาษณ์ว่าแมตช์ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันจะไม่เป็นไปตามข่าวลือดังนั้นการเจอกันแบบ3เส้าก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแต่การเจอกันของ Cody Rhodes กับ The Rock แบบตัวต่อตัวก็อาจจะยังเป็นไปได้ด้วยเงื่อนไขในการเป็นผู้บริหารของ TKO ที่ The Rock เนี่ยจะต้องเป็นคู่เอกใน WrestleMania อาจจะยังมีผลอยู่เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับการเป็นคู่เอกใน WrestleMania จริงๆเนี่ยมันคือวันที่2ของการจัดงานไม่ใช่วันแรกอย่างที่พวกเขาอ้างดังนั้นการอยู่ในคู่เอกของวันที่2ครับอาจจะเป็นการทำตามเงื่อนไขของ The Rock ก็เป็นไปได้ เรื่องที่ 2 ครับการทำหน้าที่ของแชมเปี้ยน ต้องบอกว่าหลังจากจบ WrestleMania 40 มาเนี่ยโคดี้โรดไม่เคยมีกระแสที่ร่วงลงเลย เขายังคงเป็นที่รักและเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆเสมอ เขายังคงติดอันดับท็อปของสมาคมมาโดยตลอด การสร้างผลงานในแมตช์ต่างๆครับ การทำเนื้อเรื่องตลอดปีที่ผ่านมาถือว่าเขาทำได้ดีมากๆ ถึงแม้จะไม่มีโรมันเรนมาราวๆ 3-4 เดือน แต่ภายใต้การเป็นแชมป์ของโคดี้โรด WWE ก็ยังสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยมมาโดยตลอด ทั้งการเจอกันกับ AJ Styles แบบสุดมัน การสร้างเรื่องราวกับบัตไลน์ การมีเรื่องกับเควินโอเว่นในปัจจุบัน ทุกเนื้อเรื่องที่ออกมามันทำให้ WWE มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นแล้วการที่โคดี้โรดเป็นแชมป์ครับแทบไม่มีข้อเสียอะไรเลยต่อ WWE อีกทั้งมันยังเป็นการดีมากกว่าด้วยซ้ำที่มันทำให้เห็นว่านอกจากโรมันเรนแล้ว พวกเขายังมีตัวเลือกอื่นๆ ที่สามารถทดแทนกันได้ ข่าวต่อมาครับการแยกทีม 2 ทีมใน WWE การปล้ำแท็กทีมของ WWE ในตอนนี้นะครับมีความน่าสนใจเป็นช่วงๆ บางช่วงก็ดีจนน่าติดตาม บางช่วงก็ไม่ดีจนหายไปซะดื้อๆ แต่ในปัจจุบันครับมีทีมนักมวยปล้ำหน้าใหม่ที่ยอดเยี่ยมเพิ่มเข้ามา การมาถึงของ The Motor City Machine Gun ได้เพิ่มความหลากหลายให้กับลีกแท็กทีมนะครับ รวมทั้งการกลับมารวมตัวของอูโซก็ทำให้แฟนๆที่ชื่นชอบแมตช์แท็กทีมมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นให้ติดตาม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมีรายงานว่า WWE เนี่ยอาจจะกำลังเตรียมยุบทีม 2 ทีม เพื่อลดพื้นที่ในลีกนี้นะฮะ ทีมแรกก็คือ Street Profit ครับ ซึ่งทีมนี้เนี่ยมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นานมากแล้วทุกคนว่าจะมีการแยกทีมนะครับ รวมทั้งมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่มอนเทสฟอร์ดแสดงความไม่พอใจต่อความพ่ายแพ้ของทีม และยังมีข่าวว่า WWE เนี่ยอยากจะผลักดันมอนเทสฟอร์ดในฐานะของนักมวยปล้ำเดี่ยว แต่ว่าสุดท้ายครับการแยกทีมก็ไม่เกิดขึ้น และทั้งสองคนก็กลับมาปล้ำแบบแท็กทีมอย่างเต็มที่เหมือนเดิม ราวกับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึง มีรายงานว่าเหตุผลที่ยังไม่แยกทีมกันเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่า WWE กลัวว่าถ้าแยกกันแล้วแองเจโล ดอว์กินจะไม่มีพื้นที่ในการทำเนื้อเรื่องอื่นๆ หรือว่าไปไม่รอดนั่นเอง ทีมที่ 2 ครับ DIY ซึ่งทีมนี้เนี่ยเพิ่งกลับมารวมตัวกันได้สักพัก ได้แชมป์แท็กทีมร่วมกันไปแล้วนะฮะ แต่ว่าด้วยการที่ทั้ง 2 คนเนี่ยสามารถเดินเนื้อเรื่องของตัวเองได้ในฐานะของนักมวยปล้ำเดี่ยว การแยกทีมของพวกเขาก็มีความเป็นไปได้มากกว่านั่นเอง ในเรื่องนี้นะครับผมมองว่าไม่มีความจำเป็นใดๆเลยทุกคนที่จะต้องแยกทีมกัน เรามองว่าแม้มันจะเป็นทีมนะฮะแต่มันก็สามารถแยกออกมาปล้ำเดี่ยวได้เหมือนเดิม โดยที่ยังเป็นทีมกันอยู่มอนเทสฟอร์ดอาจจะมีเรื่องราวของตัวเองได้ครับโดยที่ไม่ต้องแยกกับแองเจโล ดอว์กินแน่นอนว่าบางช่วงเนี่ยมันอาจจะเกิดความสับสน แต่ถ้าเรามองไปในกลุ่มของ Imperium เนี่ยทั้งกุนเทอร์และลูวิกไคเซอร์ก็สามารถมีเนื้อเรื่องของตัวเองได้อย่างเอกเทศ กุนเทอร์ไม่ต้องมายืนให้กำลังใจข้างเวที ลูวิกไคเซอร์ไม่ต้องไปโผล่ในแมตช์ของกุนเทอร์ แต่พอมันเป็นเรื่องราวใหญ่ๆ พวกเขาก็สามารถออกมาด้วยกันได้ ผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่เราไม่จำเป็นจะต้องหักหลังกันตลอด เพื่อที่จะให้ใครคนหนึ่งได้ปล้ำเดี่ยว แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถเดินไปในทางของตัวเองได้ แล้วพอมันถึงเวลาที่จะต้องกลับมาปล้ำในลีกแท็กทีมมันก็ไม่ต้องเสียเวลามาง้อคืนดีกันอะอย่างแชมป้ากับกากาโน่นี่ยิ่งง่ายเลย เรื่องส่วนตัวเนี่ยขอไปซัดคนเดียว ผมว่าแม่งเล่าเรื่องพวกนี้ได้ง่ายมากๆ โดยที่ไม่ต้องพยายามแยกออกจากกันนะครับ ข่าวต่อมาครับ AJ Styles ไม่รับ Hall of Fame ของ TNA AJ Styles นะครับถูกพิจารณาให้เข้าร่วม TNA Hall of Fame ในงานประกาศของ TNA นะครับ แต่ก็มีข่าวออกมาว่า AJ Styles เนี่ยจะไม่เข้ารับ Hall of Fame ของ TNA โดยเจ้าตัวได้ออกมาทวิตว่า ผมยังคงปล้ำได้อยู่ หวังว่าอย่างนั้น ผมตัดสินใจเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ที่จะไม่รับการเข้าสู่ Hall of Fame ของ TNA WWE ไม่ใช่คนที่ตัดสินใจในเรื่องนี้ ผมซาบซึ้งใน TNA นะ แต่ผมไม่อยากเข้าสู่ Hall of Fame ตราบเท่าที่ผมยังสามารถขึ้นปล้ำได้ และนี่คือการตัดสินใจของผม ในเรื่องนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเข้าใจ AJ Styles นะ คือเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่วางแผนในสายอาชีพของตัวเองอย่างชัดเจน เขาปล้ำในที่ต่างๆ อย่างเต็มที่ วางแผนการเดินทางมาจนบั้นปลาย และวางแผนว่าตัวเองจะหยุดหรือจบลงตรงไหน นั่นคือสิ่งที่เขาพูดมาตลอด ดังนั้นการเข้าสู่ Hall of Fame ในความคิดของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นพื้นที่ของนักมวยปล้ำที่ควรจะจบสายอาชีพนี้ไปแล้ว และยังได้รับเกียรติมากพอที่จะให้พูดถึงอยู่นะครับ แต่ถ้ายังสามารถปล้ำได้เจ้าตัวคงไม่อยากเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้น ผมคิดว่าไม่ใช่ที่ TNA เพียงที่เดียวนะฮะ แต่ว่าถ้าสมาคมอื่นอยากทำแบบนี้ ผมคิดว่า AJ Styles ก็คงจะปฏิเสธเหมือนกัน การที่ AJ Styles ได้เข้าสู่ Hall of Fame ของ TNA เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะทุกคน เพราะว่า AJ Styles ปล้ำใน TNA นานมากครับ และได้ช่วย TNA จากจุดที่ต่ำที่สุดให้รอดพ้นมาได้ในปัจจุบัน การออกมาจาก TNA เนี่ย พวกเขาก็ไม่ได้มีข้อโต้เถียงอะไรกันนะครับ เพียงแต่ว่า TNA เนี่ยไม่สามารถตกลงสัญญากับ AJ ได้เท่านั้น พวกเขาจากกันด้วยดี และ AJ Styles ก็ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ ว่าการที่เขาออกมาจาก TNA เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ TNA ไม่สามารถจ้างค่าจ้างตามที่เขาต้องการได้ เพราะว่าตอนนั้น AJ Styles มีลูกและภรรยาที่จะต้องดูแลนะครับ เขาเลยต้องการค่าจ้างที่มากขึ้น เมื่อ TNA ไม่สามารถรับข้อตกลงนั้นได้ ทั้งสองฝ่ายก็จากกันด้วยดี ข่าวต่อมาครับ การประกาศโปรเจกต์ใหม่ WWE ID หนึ่งในวิสัยทัศน์ของ Triple H ในฐานะ Chief Content Officer ของ WWE นะครับ คือการขยายบริษัทไปสู่พื้นที่ต่างๆ รวมถึงการจัด Performance Center ในที่ต่างๆ ด้วย ซึ่ง WWE เนี่ยเคยทำมาแล้วในช่วงเวลาสั้นๆ กับ NXT UK ญี่ปุ่น เม็กซิโก และที่อื่นๆ แถมยังมีการสร้างโปรแกรม WWE NIL นะครับสำหรับนักกีฬามหาวิทยาลัยด้วย ตอนนี้เนี่ย WWE กำลังมองหาวิธีเข้าร่วมกับวงการมวยปล้ำอิสระครับ ด้วยโปรแกรมใหม่ที่ทำให้พวกเขาเชื่อมโยงกับพื้นที่เฉพาะในวงการนี้ ซึ่งก็คือ WWE ID ครับ ย่อมาจาก WWE Independent Development นะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยมีเป้าหมายในการค้นหาสนับสนุนและพัฒนาสถาบันมวยปล้ำอิสระและนักมวยปล้ำ โดยมีโรงเรียนมวยปล้ำอิสระ 5 แห่งครับที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการว่าเป็นโรงเรียนภายใต้ WWE ID ได้แก่ Reality of Wrestling ในฮิวสตันนะครับ Nightmare Factory ในแอตแลนตา Black and Brave Academy ในไอโอวา Elite ProWrestling Training Center ในคอนคอร์ด และ Knox Pro Academy นะครับในลอสแองเจลิส ซึ่งเจ้าของค่ายเหล่านี้เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำที่ใกล้ชิดกับ WWE ครับ อย่างเช่น Cody Rhodes Seth Rollins Booker T Triple H กล่าวว่า WWE ID เนี่ยเป็นความพยายามล่าสุดในการระบุและสนับสนุนการเดินทางของนักมวยปล้ำที่กำลังมาแรง ซึ่งจะช่วยยกระดับโปรไฟล์และเสริมสร้างระบบนิเวศให้กับมวยปล้ำอิสระได้ นักมวยปล้ำที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมนี้นะครับจะได้รับการระบุว่าเป็น WWE ID โดย WWE เนี่ยจะจัดหาช่องทางการเงินสำหรับนักมวยปล้ำเหล่านี้ และสามารถเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลกได้ การฝึกซ้อมในเวทีที่ดีที่สุด การดูแลจากผู้ฝึกสอนกีฬามืออาชีพและอื่นๆ โปรแกรมนี้เนี่ยยังอนุญาตให้แฟนๆ ติดตามความก้าวหน้าของนักมวยปล้ำผ่านการแข่งขัน ไฮไลท์ และเนื้อหาเบื้องหลังที่จะออกอากาศทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของ WWE ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับ มีโปรโมชั่นมวยปล้ำอิสระแสดงถึงความไม่แน่ใจเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ โดยบอกว่าผู้ที่อ้างว่าเป็นอิสระในขณะที่ได้รับการสนับสนุนจากโปรโมชั่นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ มันไม่ใช่มวยปล้ำอิสระที่แท้จริง ในเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นทั้งโอกาสที่ดีและแย่ในเวลาเดียวกันครับ ในแง่ดีเนี่ยต้องบอกว่าการเข้ามาสนับสนุนของ WWE ในเรื่องนี้มันถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ เพราะว่านักมวยปล้ำอินดี้มากมาย ไม่สามารถทำมวยปล้ำให้เป็นอาชีพหลักได้ พวกเขามักจะทำในด้านของอาชีพเสริมเท่านั้น และสถานที่ต่างๆในการซ้อมหรือจัดทำขึ้นเพื่อมวยปล้ำโดยเฉพาะเนี่ยมักจะมีราคาแพง ยิ่งดี ยิ่งใหญ่ มันก็ยิ่งแพง ยกตัวอย่างคอร์สของค่ายเซโรลินครับที่คอร์ส1เรียนประมาณ 3-4 เดือนราคาร่วมแสนกว่าบาท ซึ่งแน่นอนว่ามันมีอุปกรณ์ มีความรู้และโอกาสที่ดีกว่า แต่มันไม่ใช่ราคาที่คนทั่วไปจะสามารถเอื้อมถึงได้ ถึงแม้ตอนนี้ครับการ support ของ WWE ID มันจะอยู่แค่ค่ายที่เป็นของคนของ WWE เท่านั้น แต่ในอนาคตครับมันอาจจะกว้างขวางขึ้นก็เป็นไปได้ และมันทำให้คนที่อยากเป็นนักมวยปล้ำเห็นลู่ทางในการตามความฝันของพวกเขาได้ง่ายขึ้นเพราะแค่เข้าไปฝึกในค่ายที่อยู่ในเครือของ WWE ก็สามารถถูกจับตามองได้อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ ส่วนในแง่ร้ายครับก็คือการที่ WWE เนี่ยเข้ามาในตลาดของอินดี้จะทำให้ค่ายอินดี้จริงๆเนี่ยตายลง เพราะว่าด้านการเงินของสื่ออุปกรณ์หรืออะไรต่างๆ มันไม่มีทางสู้ WWE ได้เลยครับ และที่สำคัญเนี่ยนักมวยปล้ำทั้งหลายในค่ายอินดี้ก็จะพยายามแห่กันไปสมัครอยู่ในค่ายภายใต้สังกัดของ WWE นั่นหมายความว่านักมวยปล้ำที่ยังคงสามารถปล้ำในค่ายอินดี้ได้นั้น คือนักมวยปล้ำที่ WWE ไม่ต้องการ มันก็จะส่งผลให้คุณภาพของมวยปล้ำอินดี้เนี่ยลดน้อยลง รวมทั้งการฝึกภายใต้ขอบเขตความรู้ของ WWE นะครับจะทำให้สไตล์การปล้ำที่มีความสร้างสรรค์ในปัจจุบันเนี่ยถูกครอบด้วยสไตล์การปล้ำของ WWE การเดินหน้าเข้าสู่ตลาดอินดี้ของ WWE นี้นะครับจะทำให้มวยปล้ำอินดี้ขนาดเล็กตายลงอย่างรวดเร็ว เพราะนักมวยปล้ำและนักเรียนของพวกเขานะครับจะย้ายไปอยู่ในเครือของ WWE ID แทนนั่นเองนะครับผมอ่ะวันนี้ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ